การทาน้ำมันบนเขียงก่อนใช้งานอาจดูเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ความจริงแล้วสำคัญมากเลยค่ะ เพราะจะช่วยป้องกันเขียงของเราไม่ให้บวม ไม่แตกง่าย แถมยังช่วยให้เขียงดูดีเหมือนใหม่อยู่เสมอ ใครที่ซื้อเขียงมาใหม่มาลองทำตามกันดูได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำเขียงที่ได้มาแช่กับน้ำเกลือ พักไว้ประมาณ 8-12 ชั่วโมง การแช่เขียงกับน้ำเกลือ จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขียงของเราขึ้นราและมีกลิ่นเหม็น เมื่อครบเวลาแล้วให้นำเขียงมาเช็ดให้แห้ง แล้วนำไปผึ่งลมจนแห้งสนิท นำเขียงที่แห้งแล้วมาทาด้วยน้ำมันจนชุ่มทั้งสองด้าน รอให้น้ำมันซึม อาจนำไปตากแดดอ่อนๆ หรือผึ่งลมทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้ สามารถทำซ้ำได้ 2-3 ครั้ง แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านเลยค่ะ การทาน้ำมันนั้นจะช่วยป้องกันการแห้งและการแตกหักของเขียง ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียน และช่วยลดการดูดซึมของน้ำและกลิ่นได้ด้วยค่ะ ใครที่เคยลองวิธีนี้แล้วได้ผล เม้นบอกกันด้วยนะ